ฮะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ ฝีมือหลานชายเป็นยังไง
ชิมมือนุ่ม เพราะมันพอดีมันถืกปากมันบ่สมบ่
ไอ้ซักเจ้าคือว่าเอามวนถึง
มัน
เข้ม
มันถือปากเนาะบ่สอดออกข้างพ่อเม็ดเลย
เจ้าคือว่าเอามวน
บ่มันเป็นธรรมชาติเนาะ
บ่ถอดเอาใส่เลยถืกปาก
มันมีพิธีรีตองยาวอย่าง
ไอ้ซักเจ้าคือว่าน้องมวน
ต้มง่ายๆเนาะ
อืม
ต้มง่ายๆ
อ้ายก็แม่ผู้เดียวเท่านั้นน่ะ
แบบโบราณเนาะ
พ่ออ้ายแต่ตายแต่ปี 48
เออมีไอ้สดครับ
มือเอิญ
โอ้58แม่ตัว
จะเอาเท่านั้นนะ แต่ร้านไส้จะมีอุ้ยอุปาผมสนึงปลาอุปากิน
คักบ่มีไอ้
ตำเจ้าไปกินหัวแรงผ้าแดงมาสักหนึ่งแต่ว่า งาน
พอบ่ทันได้
ที่จะ ช่วยพี่ชายวันนั้นให้ฝนตกบัก ฝนตกเส้นเศร้าสักวันซะ
เออ
ผมจะเอาเครื่องเสียงมาลง
กุมภาครบ
เครื่องเสียงอะไรก็สร้างบักแฝงอะไรก็สร้างขี้บอกเสียงอะไรกันนะลงผม
กุมภาครบ 5 ปีสิม่วนครูบามา
เออ
ไม่เลยรอด
มาบิณฑบาตสิล่ะมันใส่บาตรบ้านเฮา
เออ
แต่จัด
นี่ล่ะ
ครบ 5 ปีวะ
ลงที่บ้านพี่ชายดีกว่า
ครบ
กุมภากับหลานก็ครบ 40ปีพอดี
เพราะวันนั้นมันสะดวกเพราะว่า บ้านนายเอกราช
กุมภาก็อายุ40 พอดี
เครื่องเสียงของผม
กุมภาก็ครบ5ปี
เป็นไก่ผมจะขอให้แต่ละสักสามตัวเต้าคืน
เออ
แล้ววันนั้น